สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะฟอร์ดป้ายแดง by สิรินะคะวันนี้สิจะพามาชมรถนะคะ Next Gen นะคะ Wildtrak นะคะขับสองนะคะราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้นะคะเพิ่มออปชั่นพิเศษนะคะ ห้าหมื่น บาทนะคะเรียกว่าได้ กล้องรอบคันแล้วก็ตัวท็อปเลยนะคะแบบตัวท็อปเลยนะคะแล้วก็สีนะคะจะเป็นสี Sedona Orange นะคะเป็นสีส้มอิฐนั่นเองนะคะเพิ่ม หมื่น บาทนะเดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะได้เป็นกระจังหน้าใหญ่ๆ ดีไซน์ใหม่เลยนะคะเป็นตะแกรงรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวโลโก้ Ford ใหญ่ๆนะคะ กระจังหน้าก็จะระบายความร้อนได้ดีนะคะแล้วก็ตัว Ford โลโก้ Ford ใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวกล้องนะคะที่ติดเสริมในแพ็กเกจ ห้าหมื่น นะคะก็จะอยู่ตรงด้านหน้าตัวนี้ค่ะได้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Bird View เลยนะคะส่วนไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ C-Cam นะคะมี Daytime เป็นตัว C ใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็ไฟนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะสามดวงนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกก็ได้เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะส่วนชายกันชนด้านล่างนะคะทำเป็นสี two-tone นะคะแล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ห่วงลากจูงนะคะด้านล่างให้ด้วยนะคะสองแพ็กเกจห้าหมื่น
และสองฝั่งเลย
นะคะจะได้ตัว Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยค่ะและเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ นี่เลยนะขยับมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะตัวด้านข้างตัวนี้นะคะจะมีคิ้วล้อแบบเรียบนะคะสามนิ้วที่มากับตัวโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนแม็กนะคะจะได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะเป็นล้ออลอยนะคะขอบสิบแปดนะคะจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ค่ะซีรีส์เบอร์ยางนะคะจะอยู่ที่สองห้าห้านะคะทับหกห้า อาร์ สิบแปดนั่นเองค่ะปีกนกนะคะจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็จะได้เป็นโช้คนะคะ monotube นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวด้านข้างนะคะจะเป็นแก้มข้างดีไซน์ใหม่นะคะเป็นสีดำด้านเลยนะคะตัดกับสีกาไฟนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะคะเป็นอะคริลิกนะคะคำว่าเทอร์โบค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกด้วยนะคะเป็น แอล อี ดี นะคะรุ่น Wildtrak นะจะมีไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี นะคะที่พื้นมาให้แล้วนะและอีกหนึ่งจุดนะคะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะด้านข้างจะอยู่นี้อีกหนึ่งจุดค่ะ บันไดข้างนะคะดีไซน์ใหม่นะคะมีร่องรีดน้ำที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ให้หน้าสัมผัสดีค่ะขึ้นลงง่ายนะคะเหยียบได้เต็มเท้าเลยค่ะส่วนมือเปิดก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ราวหลังคานะคะติดกับโรงงานแล้วนะคะสามารถเอาไปติด rack เพิ่มเติมได้นะคะตัวนี้ส่วน sport bar นะคะด้านข้าง ก็มากับตัวโรงงานเลยนะคะ sport bar ก็ดีไซน์ใหม่นะคะก็จะมีในส่วนของตัวแกน นะด้านบนขึ้นมานะช่องตัวนี้ค่ะง่ายๆเลยค่ะมาพร้อมกับตัวที่เหยียบนะคะด้านข้างนะคะนี่เลยเวลาที่ขึ้นเหยียบนะคะด้านข้างรถที่ว่าเอ่อเวลาที่ขึ้นเหยียบด้านข้างรถนะคะนี่เลยก็สามารถขึ้นได้ง่ายๆเลยแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะแล้วก็ตัวโช้ค ตัวโช้คนะของ รุ่นรถ Ford นะคะเขาย้ายโช้คมาไว้นอกแชสซีแล้วค่ะนี่เลยนะคะข้อดีเลยนะคะก็ พอย้ายโช้คนะคะมาไว้นอกแชสซีนะคะ ตัวฐานล้อเนี่ยก็จะมีความกว้างขึ้นนะคะทำให้ขับขี่นะคะปลอดภัยนะคะยึดเกาะถนนได้ดีค่ะส่วนด้านท้ายนะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะพร้อมกับโคมดำค่ะแล้วก็ที่เป็นแพ็กเกจเสริม ห้าหมื่น บาทนะคะจะเป็นตัว Bi-Sport นั่นเองค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะดีไซน์ใหม่เลยนะมีคำว่า Wildtrak นะคะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีดำสวยๆแบบนี้นะคะกล้องมองหลังอยู่ทางด้านนี้ค่ะเมื่อเปิดย้ายมาตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยแล้วก็ฝาท้ายสามารถล็อกได้นะคะตัวนี้เลยนะแล้วก็มีตัว กันรอยที่ตัวฝาท้ายให้ด้วยนะคะ คำว่า Ranger ก็เป็นแบบปั๊มเข้ากับตัวฝาท้ายไปเลยนะคะบันไดข้างตัวกันชนด้านหลังนะคะเป็นแบบ two step นะคะไฟส่องป้ายทะเบียนเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ฝาท้ายนะคะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงค่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
Easy Lift Gate นั่นเองค่ะผ่อนแรงได้นะคะแล้วก็เป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะคะผู้หญิงใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานค่ะแล้วก็ด้านท้ายตัวนี้นะคะจะมีไฟนะคะช่องต่อไฟนะคะสองช่องตัวนี้นะคะแล้วก็ช่องเสียบไฟบ้าน
ส่วน liner นะคะ
มีมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ เดี๋ยวซี่จะพาไปชมนะคะภายในของรุ่น Wildtrak กันนะคะมาดูเลยค่ะภายในนะคะของรุ่น Wildtrak หน้าตาแบบนี้เลยนะคะดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วก็ ปุ่ม Push Start นะคะจะอยู่นี้นะคะระบบไฟนะคะต่างๆนะคะมีช่องนะคะใส่แก้วน้ำอยู่ตรงด้านนี้ด้วยค่ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็ดีไซน์ใหม่นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะระบบ e-pass นะคะมี multi function ที่พวงมาลัยด้วยนะคะฝั่งซ้ายก็ตั้งความเร็วและความเร็วได้ที่พวงมาลัยค่ะแล้วก็ฝั่งขวานะคะเกี่ยวกับ control นะคะหน้าจอนะคะหน้าจอจะเป็นหน้าจอ ดิจิตอลนะคะขนาดแปดนิ้วนะคะ หน้าเรือนไมล์นะคะหน้าจอแบบนี้แล้วนะคะนี่เลยบอกอัตราการสิ้นเปลืองนะคะแล้วก็ทิปไมล์ต่างๆดูได้ที่หน้าจอนี่เลยค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายก็เป็น multifunction นะคะหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะคะที่เรียกว่า Ford Pass นะคะขนาด สิบสอง นิ้วเลยนะคะหน้าจอแบบนี้นะคะแอร์แยกซ้ายขวาอิสระได้ค่ะ แล้วก็กระจกหลังนะคะกระจกมองหลังนะคะตัดแสงนะคะนี่เลยนะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะด้าน ตรงหลังกระจกนะคะสามารถติดกล้อง ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็มี Wireless Charger ให้แล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะตรงนี้นะ Wireless Charger นะรองรับมาให้แล้วนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะกึ่ง manual นั่นเองค่ะ แล้วก็มีเบรกมือนะคะออโต้โฮนะคะมีมาให้แล้วนะคะเบรกไฟฟ้านะคะแล้วก็โหมดปรับการขับขี่ค่ะมีโหมด normal นะคะโหมด Eco นะคะโหมดประหยัดนั่นเองค่ะแล้วก็โหมดลากจูงนะคะแล้วก็โหมดถนนลื่น slippery นั่นเองค่ะสามารถเลือกได้นะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเดินด้วยด้ายสีส้มนั่นเองค่ะปรับไฟฟ้าได้นะคะแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดระดับเลยนะคะมีตัวปรับเอนด้านหลังให้ด้วยนะคะ ถุงลมนะคะจะมีหกจุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะผู้โดยสารนะก็มีช่องแอร์มาให้แล้วนะคะแล้วก็ Type A นะคะแล้วก็ Type C ค่ะแล้วก็ช่องเสียบไฟบ้านนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถนะคะ Wildtrak นะคะแล้วก็แพ็กเกจเสริม ห้าหมื่น บาทคันนี้นะคะ ราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้นะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะอยากได้รุ่นนี้นะคะก็ง่ายๆเลยนะคะถ้าเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นออกรถกับสีได้นะคะได้ที่เพจฟอร์ดป้ายแดง by สิรินะคะหรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด สาม สอง นะคะหรือ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง สี่ ค่ะสิริยินดีบริการนะคะถ้าเกิดคลิปนี้นะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ถ้ากดแชร์เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้สีขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ